Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือนะครับที่มีชื่อว่า Karnark นะท่านผู้ชมนะผมอ่านถูกไหมนะครับ ถ้าอ่านผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับ มันเป็นเกมมือถือแนวอ่าแนว MMORPG นะมุมมองด้านบนนะครับ คล้ายๆกับเจ้าตัวเกม Diablo นะฮะอะไรพวกนี้เลยนะครับคล้ายๆกันเนาะเออก็เปิดให้เล่นในส่วนของ iOS แล้วก็ Android ไปที่เรียบร้อยนะมี สาม อาชีพหลักๆนะมีอาชีพ Knight อาชีพ Archer นะครับ แล้วก็อาชีพ Wizard ที่เป็นนักเวทนะเออดาบธนูนักเวทอะไรอย่างงี้นะครับอ่าเราจะมาเล่นกันเลยนะท่านผู้ชมนะไปคนดูอ่านี่เป็นเกมจากเกาหลีนะท่านผู้ชมนะเกมจากเกาหลีโอ้ลืมตั้งชื่อแป๊บนึงตั้งชื่อก่อนนะครับไปโอเค let's go confirm เรามีนี้เด็ดบอย <coughs> สตาร์ทเลยฮะ yeah come on baby boy เอาว่ะมาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ ก็มันเป็นภาพแบบมุมมองด้านบนนะท่านผู้ชมนะ นี่มีให้เล่นนะครับ กดได้ใส่ของใส่ของได้เลยนะท่านผู้ชมนะ ภาพถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ สวยอยู่นะท่านผู้ชม แต่ว่ากินสเปคไหมอันนี้ต้องมาลองโหลดลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับ นี่เป็นมุมมองด้านบนแบบนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมนะ มีแค่ภาษาอังกฤษกับภาษาเกาหลีนะท่านผู้ชมนะเกมนี้โอเค accept quest ก่อนครับ นี่กดเลือกตรงนี้ปุ๊บแล้วก็กดตีนะครับ กด auto มีระบบ auto ด้วยนะท่านผู้ชมนะ โอเคเรียบร้อย accept ต่อปุ๊บ มาโผล่มาตรงนี้มันซูมดูได้ไหมว่าเกม แล้วกดติ๊กเดินพวกนี้ได้ด้วยนะแต่ผมขอดู setting ก่อน มี silent mode โอเคเอ่อ control minimap ดู performance ได้นะครับนี่ ผมปรับภาพสูงเลยนะท่านผู้ชมนะ โอเค ปรับภาพสูงหมดแล้ว sound เดี๋ยวเอาเสียง Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง พี ยู บี จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น ออกก่อน โอเคมาทีนี้อ่ามันให้กด quest ไหนกำจัดหมาป่าแล้วสามตัวนะท่านผู้ชมนะ ใช่ไหม Defeat Fox โอเค ซูมดูได้ไหมว่าคนดู นี่เราอัพได้นะครับ นี่ อัพ skill ได้นะครับ มี skill ให้อัพเอ้ยมีมี stat ให้อัพด้วยนะท่านผู้ชมนะ accept ก่อน โอเค มันคืออะไรกดตรงนี้ confirm สวย level up ไม่หยุดเลยแต่ตอนนี้คนดูใจเย็นก่อนครับ <coughs> โอเค ตรงนี้ให้ไปทำอะไรนี่ โอ้ เปิดขึ้นมาเพื่อเอายาใส่นะท่านผู้ชมนะ ใช้ยาได้นะครับเกมนี้ Very good ไปต่อ ไหนดูดิคนดูกดบวก โอเค เอายาเข้ามาก่อนนะครับ Deck slot auto use เหรอ โอเค เป็น slot auto อยู่แล้วนะครับ มันใช้ยา auto ได้ด้วย ผมอยากรู้ว่าเราปรับภาพมุมมองภาพได้ไหมวะคนดู นี่ไง นี่ไง กดรูป โอ้โอเค กดรูปตรงนี้มันจะเป็นซูมเข้ามานะครับ มุมล่างซ้ายมือนะจะเป็นมุมมองภาพนะครับ นี่กำจัดเอ่อ Red Fox นะท่านผู้ชมนะ เอาดิ เดี๋ยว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  โอ้ภาพถือว่าใช้ได้อยู่นะคนดูเกมนี้ นี่ เอาเรื่องจะจัดคนดู มันมาให้กำจัดห้าตัวนะท่านผู้ชมนะ กดติ๊กที่ quest ได้เลยนะ มุมบนซ้ายมือนะครับไอ้มุมบนขวามือนะ แต่มันจะตีมันเองนะครับ นี่แล้วเกมมันก็จะเดิน quest ของมันเอง Very nice สับสับสวย โอเค อ่ะตรงนู้นนะครับ โอเค นี่อะไรเลือกอะไร อ๋อ มีการอัพนะครับ อัพ status ด้วยนะครับ อัพเลยครับพี่ โอเค นี่อัพ status ได้ด้วยนะ เกมนี้นะครับ มีระบบอัพ status ด้วย โอเค แล้วมีอะไรตรงนี้ต่อ โอเค confirm ก่อนนะครับ ไปหมู่บ้านนะครับ กลับไปที่หมู่บ้าน เดี๋ยวเรามาดูก่อนตอนนี้ <coughs> accept เรียบร้อย โอเค คุย quest นะท่านผู้ชมนะ ไป มันเป็นเกมแบบแนว MMORPG นะคนดู เกมนี้ Very good accept ก่อน ปึ๊บ มาแล้ว โอเค กด accept quest ฮะ เกมจะเป็นมุมมองด้านบนนะท่านผู้ชมนะ ผมรู้สึกว่ามันปรับได้แค่นี้แหละมุมมองนะครับ ตัวเกมนะ ไป วิ่ง quest วิ่ง quest หน่อย accept อะไรนักหนาวะคนดู quest มากำจัดไอ้พวกนี้โอ้โหอื้อ ตีโดนบ้างไม่โดนบ้างนะท่านผู้ชมนะนี่ อื้อ สับหน่อยสับหน่อยสวยมาดิ อื้อ อื้อ very good เอาดิเอาดิ <coughs> สวยฮะ พอได้ถูไถอยู่คนดูบอกเลย มาดิครับมาดิครับ เออ นี่เอาดิ สับสับสับสวย สับสับสับ มีอะไรอีกตรงนี้โอเค ใช้งานได้เลยนะท่านผู้ชมนะ โอเค โอ้ยตีบวกของด้วยว่ะ กูดบอย รับของซะหน่อยโอเคมา อื้อ อื้อ สับสับ อัพเพิ่มนะคนดู ผมลง strength ก่อนนะครับนี่ status ของเรา ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่อื้อ Red Fox หรอมันให้ค่ายตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวรับของก่อนนะครับนี่ receive all เอาว่าเกมมันเหมือนแนวไหนมันเหมือนไอ้มูอ่ะเกมมูอ่ะใช่ไหมเกมมิวเกมมิวไม่ใช่มู มิวอ่ะสมัยก่อนนะคนดู คล้ายๆอยู่นะมีความคล้าย โอเครับของครับสวย setting โอเครับของครับ ฮิวยาฮิวยา โอเค warp กลับมาก่อนนะฮะ นี่รูปแบบเกมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่อยากจะโหลดมาเล่นนะครับลองไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับเจ้าตัวเกมอ่า Karnark นะท่านผู้ชมนะผมว่าอ่านถูกหรือเปล่า Karnark Karnark นะท่านผู้ชมเออลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะท่านผู้ชมนะเออมาคนดูเราไปเดิน quest กันต่อครับ Very good boy ปึ๊บ warp ก่อนฮะ สับ สับ พอได้ถูไถก่อนคนดูสับสวย อืออือ very nice นี่แน่นี่แน่ อือ very good ได้อยู่คนดูได้อยู่สับ สับ สับ เรียบร้อยฮะคนดูโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้พี่โก้ตะก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า